สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel Lifestyle นะครับผม จาก อี พี ที่แล้วนะครับผมแจ้งกับ ท่านผู้ชมว่า อี พี นี้ผมจะมาบอกเล่าช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการรดน้ำว่านลูกไก่ทองของเรานะครับว่าต้องรดช่วงเวลาไหนนะครับแล้วก็เพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อความเป็น มนต์ขลังที่แบบ มากขึ้นนะครับที่ขลังมากขึ้นสำหรับว่านลูกไก่ทองของเรานี้นะครับผมต้องใช้น้ำ แบบไหนในการรดนะครับผมแล้วก็ต้องทำอย่างไรก่อนการรดน้ำนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับว่านลูกไก่ทองนะครับผมหลายๆบ้านก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็หลายๆคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการลูกค้านะครับการค้าขายทำมาหากินในทุกรูปแบบแหละครับผมในสิ่งที่ดีที่ควรนะครับผมก็หลายคนก็ยังนิยมหาว่านลูกไก่ทองมาปลูกไว้ที่บ้านอยู่นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับปลูกยังไงเพื่อที่จะให้เป็นว่านนะครับผมต้องมีบทสวด สำหรับ อี พี ที่แล้วแจ้งเรื่องบทสวดไปแล้วนะครับบอกรายละเอียดของบทสวดไปแล้วนะครับแล้วแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมผมก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าน้ำแบบไหนนะครับน้ำชนิดไหนที่เราจะเอามาลดว่านลูกไก่ทองของเรานะครับแล้วก็ช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมกับการลดน้ำว่านลูกไก่ทองนะครับผมอันดับแรกก่อนนะครับผม น้ำที่เราจะใช้ในการรดว่านลูกไก่ทองนะครับก็คือเป็นน้ำธรรมดาของเรานี่แหละครับผมแต่เพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อความเป็นมนต์ขลังนะครับผมเพื่ออิทธิฤทธิ์ที่มากขึ้นนะครับควรใช้ร่วมกับน้ำมนต์นะครับผมน้ำมนต์ที่เราไปขอมาที่วัดก็ได้นะครับผมเพื่อนๆก็มาใช้ร่วมกับผสมกับน้ำเปล่านะครับแล้วก็รดว่านลูกไก่ทองนะครับผมและช่วงเวลานะครับช่วงเวลาที่ รดน้ำว่านลูกไก่ทองของเรานะครับมีอยู่สองช่วงเวลานะครับก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงเช้าก็คือก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงเย็นคือหลังพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นนะครับต้องเน้นย้ำว่าเท่านั้นนะครับผมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่าน แนะนำมานะครับว่ารดน้ำว่านลูกไก่ทองของเราต้องรดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็หลังพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นนะครับผมจะสามารถรดทุกวันก็ได้หรือรดวันเว้นวันก็ได้นะครับอันนี้ครูบาอาจารย์ของท่านไม่ได้แจ้งไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะต้องรดกี่วันหรือ สัปดาห์ละกี่ครั้งอันนี้ท่านท่านไม่ว่านะครับเราก็คือตามสะดวกของเราเลยนะครับผมแต่ว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการรดว่านลูกไก่ทองก็คือก่อนพระอาทิตย์ขึ้นและก็หลังพระอาทิตย์ตกดินและก็น้ำที่ใช้รดว่านลูกไก่ทองของเราก็คือต้องเป็นน้ำเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ มีพลังมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นก็ต้องผสมกับน้ำมนต์นะครับผมและก็ลักษณะของการรดว่านลูกไก่ทองของเรานะครับรดน้ำว่านลูกไก่ทองของเราเราต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับหรือว่าทางทิศเหนือเท่านั้นนะย้ำเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือใช้น้ำเปล่า ผสมกับน้ำมนต์นะครับถ้าเกิดใครไม่มีน้ำมนต์ก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดาก็ได้นะครับผมน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์นะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาในการรดน้ำว่านลูกไก่ทองของเราก็คือ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็หลังพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นนะครับแล้วก็การหันหน้านะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือว่าทางทิศเหนือเท่านั้นนะครับผมง่ายๆนะครับก็จะทำให้ต้นว่านลูกไก่ทองของเรา มีพลังมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะช่วยสนับสนุนให้เรามีความเป็น ทำมาหากินได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นมีคนรักคนเอ็นดูของเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับว่าทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังและก็ในการตัดสินใจด้วยนะครับผมอ่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและมีประโยชน์สำหรับท่านอื่นๆช่วยรบกวนกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมและก็สำหรับคลิปต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องว่านลูกไก่ทองอีกนะครับผมมีหลายๆท่านเม้นมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับการดูแลว่านลูกไก่ทองนะครับผมและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งอากาศร้อนนะครับว่านลูกไก่ทองบางคนมีอาการแบบใบแห้งอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นของผมก็มีนะครับใบแห้งนะครับใบเหี่ยวหรือว่า เกรงว่ามันจะตายเราต้องดูแลกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูแลต้นว่านลูกไก่ทองในแต่ละ อี พี ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ